นิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะหายไปไหน1คะแนนนะอ๋อ
10 เต็ม
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
บนเวทีระดับโลก 12 สนาม 12 ประเทศ จังหวะเครื่องยนต์คือจังหวะหัวใจ ความมุ่งมั่นคือแรงขับเคลื่อน การสั่งการคือการเคลื่อนที่ในทุกเสี้ยววินาที เมื่อทุกรายละเอียดสร้างมาเพื่อการตอบสนอง ผลลัพธ์คือแชมป์โลก World Touring Car Championship 2010 Chevrolet Cruze Engineer to Respond.
Hyundai.
โครงการรถคันแรกต้องโปรตอน รับสิทธิพิเศษสูงสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
เมื่อซื้อโปรตอนรุ่นเฟวี่ซาก้าเพอร์โซนาทั้งเบนซินและ CNG วันนี้ รับสิทธิพิเศษสูงสุด 100,000 บาท พร้อมสิทธิพิเศษเพิ่มเติม ไม่ต้องเป็นรถคันแรก ไม่ต้องอายุ 21 ปี ไม่ต้องครอบครองรถนาน 5 ปี และไม่ต้องรอ 1 ปีเพื่อรับเงินคืน รถมีจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโปรตอนทั่วประเทศวันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2555
และสำหรับในช่วงของ Speed Society นะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมมีเรื่องราวของวงการยานยนต์มาฝากท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจะมีเรื่องราวของค่ายไหนแล้วก็จะมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมบ้างนะครับลองไปชมกันดีกว่าครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จเป็นปีที่ 4 ของการเข้ามาทำตลาดรถยนต์ฮุนไดที่บ้านของเรานะครับในปีที่ผ่านมาครับขายไปได้ถึง 4,514 คันบริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์จำกัดนะครับก็เลยจะยืนยันความมั่นใจต่อเนื่องครับว่าจะมีการพัฒนารถยนต์ให้มากขึ้นนะครับรวมถึงเน้นในเรื่องของการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดและการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าเพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันให้ยอดจำหน่ายรถยนต์ครับ สำหรับฮุนไดในประเทศไทยในปี 2555 นี้นะครับคาดว่ายอดขายน่าจะทะลุ 6,000 คันครับ สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 นะครับ แล้วก็บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดครับ ยืนยันจัดการแข่งขันกอล์ฟสตีล Honda LPGA Thailand 2012 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2555 นะครับ ที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับพัทยาโอคอสอย่างยิ่งใหญ่ครับ โดยมีนักกอล์ฟนะครับที่มีชื่อเสียงจำนวนถึง 70 คนนะครับมาร่วมกันอวดวงสวิงแข่งขันกัน 72 หลุม แบบไม่มีการตัดตัวนะครับเพื่อที่จะเตรียมพิชิตเงินรางวัลถึง 1.5 ล้านเหรียญดอลลาร์หรือประมาณ 45 ล้านบาท พร้อมด้วยรางวัล Hole in One รถยนต์ Honda Accord รุ่น 2.0 EL Navy มูลค่า 1,430,000 บาทอีกด้วยครับ และปิดท้ายด้วยข่าวของการเปิดตัวนะครับ Mazda เปิดตัว BT50 Pro ใหม่ครับ ปิกอัพสมบูรณ์แบบโดดเด่นด้วยดีไซน์สไตล์เก๋งนะครับตอบรับ Active Lifestyle คว้าฮีโร่หนุ่มขวัญใจคนไทยครับ ผู้พันเบิร์ดมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ โดยการเปิดตัวครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ครับ เพราะว่าจะทางตั้งเป้าเอาไว้นะครับสำหรับการที่จะเป็นรถปิกอัพแบบใหม่ที่สวยสดงดงามคล้ายๆกับรถยนต์นั่งระดับหรูครับ โดยการเปิดตัวครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตั้งเป้ายอดสูงไว้ขนาดถึง 22,000 คันครับ และในช่วงของ